เอาละครับวันนี้ผมก็จะมาบอกเรื่อง ทองคำกับทองเหลืองนะครับ ประโยชน์มันจะแตกต่างกันไปนะครับ คุณสมบัติจะแตกต่างกันนะครับ อันนี้คือทองคำนะครับ ทองคำนี่มันจะ นิ่มนะครับ นิ่มมากเลยนะครับ งัดนิดเดียวก็บุบแล้วนะครับ นี่เป็นรอยเยอะมากเลยครับนี่ แค่ใช้นิ้วนี่กดมันก็บุบแล้ว นี่คือทองนะครับ ทองแบบนี้นะครับ ดูจะเอาอะไรมา เจาะนิดเดียวก็เป็นรูแล้วนะครับ บุเลยนะครับ นี่ทองคำเป็นแบบนี้นะครับ บีบก็บุบแล้วนะครับ ถ้าบีบนะครับ แต่ส่วนทองเหลืองนี่นี่คือทองเหลืองนะครับ นี่ แววมากเลยครับ แล้วก็แข็งมากด้วยนะครับ ส่วนมากก็จะเอาไปทำเป็นกระทะอย่างนี้ คุณประโยชน์ของมันนะครับ เอาไปทำเป็นกระทะ หรือ กุญแจนะครับ นี่มันจะแข็งมากนะครับ นี่ครับมันจะคล้ายคลึงมากเลยครับสี คล้ายมาก นะครับ ทองคำนี่ มันจะ ทำตัวให้ เหมือนทองเหลืองนะครับ และทองเหลืองนี่ก็ ทำตัวให้เหมือนทองคำนะครับ แต่ ประโยชน์มันจะแตกต่างกันไป นะครับ ทองเหลืองนี่แข็ง นะครับ แข็งมากเลยนะครับ ไม่บุบเลยนะครับ แข็ง แข็งมากๆนะครับ ทนนะครับ ทองเหลืองนี้นะครับ แต่ทองคำนี่มันจะนิ่มนะครับ นิ่มมากด้วยนะครับ งอไปงอมาก็ได้นะครับ ใช้ ใช้มีดนี่ งอออกได้เลยครับ แล้วก็งอเข้าไปยังเหมือนเดิมยังได้เลยนะครับ แต่มันไม่หักนะครับ มันเหนียวนะครับ มันนิ่ม ดูเป็นรอยแบบเยอะมากเลยครับ แค่ใช้นิ้วนี่ บีบ ใช้เล็บนี่บีบก็เป็นรอยแล้วนะครับ นี่ นี่จะบีบให้ดู นี่ นั่นเห็นไหม เป็นรอยแล้วนะครับ นี่ นี่นี่นี่ ผมเพิ่งบีบเมื่อกี้เอง จะบีบต่อนะครับนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวหาตรงที่ไม่มี ไม่มีรอยนะครับ เดี๋ยวมันจะบีบให้ดู เดี๋ยวมันจะบีบให้ดูตรงนี้เลยนะ อ่า จำไว้นะครับ อืม นั่นเป็นรอยบุบแล้วนะครับ นี่นิดนึงนะครับ นี่ บีบให้ดูเลย อืม นั่น บุบแล้วนะครับ มันบุบง่ายนะครับทองทองคำนะครับ นี่ หนาขนาดไหนก็เถอะถ้า ถ้าเป็นทองนะครับ ใช้เล็บนี่ บีบเข้าไปก็เป็นรูเลยนะครับนี่ หลาย เป็นบุบบุบนะครับก็เรียกว่าบุบ นี่บุบแบบเยอะมากเลยผมผมใส่แล้วผมลองบีบ ใช้เล็บ บีบเอานิดนึงนะครับมันก็เป็น แผลแล้วนะครับ เป็นรอยนะครับ เป็นรอยง่ายมากด้วยนะครับ ส่วนทองเหลืองนี้ แข็งนะครับ แข็งมากนะครับ เงามากด้วยนะครับแข็งด้วย แข็งใช้เล็บนี่เล็บหักได้เลยนะครับบีบไม่ได้เลยนะครับแข็ง บีบไม่เข้าเลยนิดเดียวไม่เข้านะครับแข็ง แต่ทองเหลืองนี้ข้อเสียมันจะขึ้นสนิมนะครับ นะครับกุญแจนี่ดู สนิมเกิดนะครับนี่ นี่ครับสนิม ถ้านานๆเข้ามันจะเกิดสนิมสีออกดำๆหน่อยนะครับ ส่วนทองคำนี้มันก็ ถ้าเอาไปเผานี่มันก็ดำนะครับ เกิดจากที่ไม่ใช่ว่าทองคำจะใช้ทองคำทั้งหมดนะครับมันต้องผสมพวก ทองแดงเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อให้มันแข็งขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ ถ้าทองเหลืองนี่ไม่ต้องผสมกับอะไรก็ได้นะครับทองเหลืองมันจะแข็งอยู่แล้วตามธรรมชาตินะครับ ทองเหลืองมันแข็ง นะครับ ทองคำนี่มันนิ่ม ก็เลยต้องนำไปผสมกับ พวกทองทองแดงนะครับหรือไม่ก็ทองเหลืองนะครับนิดนึงนะครับเพื่อเพื่อให้มันแข็งหน่อยนึงนะครับ ถ้าผมนี่ใช้มือนี่บีบเข้าไปมันก็บุบเลยนะครับ แต่ก็ต้องไปดัดใหม่อีกนะครับ ดังนั้น ใครที่มี เครื่องประดับ ที่ เครื่องประดับทองนี่เราต้อง มาดัดตลอดนะครับ เพราะว่ามันชอบ ชอบ งอไปมานะครับ บีบนิดเดียวก็งอแล้วนะครับ งอง่ายนะครับ ทองคำนี้นะครับ แต่ทองเหลืองนี่แข็งนะครับ ไม่บุบเลยนะครับมันจะแข็งมากนะครับถ้าใช้ทำแหวนนี้มันจะแข็งมากนะครับ ไม่งอนะครับ นี่คือความแตกต่างของ ทองคำและทองเหลืองครับ